งานศพเพื่อน สิ่งมีชีวิตต่างๆบนโลกใบนี้ ล้วนเกิดขึ้นมาและต้องตายด้วยกันทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ สัตว์ต่างๆ ไม่เว้นแม้กระทั่งพืชหรือว่าต้นไม้ เมื่อถึงเวลาของมันก็ต้องตายกันหมด ช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับว่าได้ทำเวรทำกรรมมาแค่ไหน ซึ่งไม่มีใครบอกได้หรอกว่า ตัวเองจะตายวันไหน นอกจากจะเป็นคนที่ปฏิบัติจนถึงแล้วนู่นแหละ ซึ่งก็มีน้อยคนมากๆ แต่จะตายวันไหนไม่สำคัญหรอก พระพุทธเจ้าได้สอนเอาไว้แล้วว่า จงทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าไปยึดติดกับอดีต อย่าไปกังวลกับอนาคตที่มันยังมาไม่ถึง ให้อยู่กับปัจจุบัน มีสติกับตัวตลอดเวลา เรื่องราวที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ มันเป็นประสบการณ์ของผมกับเพื่อนที่ได้เจอกันมา คือว่าตอนนั้น ผมเรียนมหาลัยปีสอง มีเพื่อนสนิทอยู่สี่ห้าคนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด กินเหล้าไปเที่ยวก็ไปด้วยกันแทบไม่ได้แยกไปคนเดียวเลย เพราะรู้สึกว่าการไปด้วยกันหลายคนแบบนี้มันปลอดภัยและก็อุ่นใจดี อย่างน้อยๆใครจะมาหาเรื่องก็ต้องได้ฉุกคิดก่อนแล้วว่า เพื่อนมันมีหลายคนแบบนี้จะคุ้มไหม แต่จริงๆแล้วพวกผมไม่ได้เน้นหาเรื่องใครก่อนหรอกครับ ถ้าใช้ชีวิตแบบคนปกติไม่เป็นนักเลง ยังไงชีวิตของเราก็ไม่น่าจะสั้น นอกจากจะโชคร้ายประสบอุบัติเหตุตายเอง พวกผมเพื่อนฝูงก็จะมีสังสรรค์กันบ้างตามประสาวัยรุ่น แต่ไม่ได้ดื่มอะไรมากมาย เพราะเรายังหาเงินหาทองเองไม่ได้ ช่วงปิดเทอม พวกผมก็แยกย้ายกันไป เพื่อนบางคนก็ทำงานหาเงิน เพื่อนบางคนก็กลับบ้าน ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พ่อแม่บอกให้กลับไปช่วยงานที่บ้านของตัวเอง ตอนแรกกะว่าจะหางานทำสักหน่อย อยากมีรายได้เป็นของตัวเองบ้าง ไม่ใช่อะไรหรอกครับ ผมอยากอยู่กับหวานใจมากกว่า ช่วงปิดเทอมแบบนี้ ผมนอนค่อนข้างที่จะดึก เพราะต้องโทรคุยกับหวานใจทุกคืน ข้าวใหม่ปลามัน มันก็เป็นแบบนี้แหละ บางทีก็ถูกพ่อแม่ว่าให้ คุยอะไรกันนักหนาไม่เปลืองเงินโทรศัพท์หรือไง ผมก็ไม่ได้ตอบโต้อะไร ก็พ่อแม่อยากให้ผมกลับมาบ้านเองนี่ จนคืนหนึ่ง ผมฝันว่าเจ้าสอนเพื่อนสนิทสมาชิกในแก๊ง มันเดินมาหาผมที่บ้าน ด้วยสภาพที่มีแต่เลือดเต็มตัว มันไม่พูดอะไรทำหน้าเศร้าๆผมก็ได้แต่ถามเพื่อนไป เอ็งไปโดนอะไรมาว่าเพื่อน ก่อนที่จะสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะเสียงโทรศัพท์ มีสายโทรเข้ามาจากเจ้าโหนงผู้หูของเจ้าสอนมัน เพื่อนมันบอกว่า เอ็งรู้หรือเปล่า ตอนนี้เจ้าสอนมันตายแล้วนะ ได้ยินแบบนั้น ผมแทบจะมือไม้อ่อนเลยล่ะครับ ได้แต่ถามเพื่อนมันเป็นอะไรตายวะ เจ้าโหนงก็บอกว่ามันขี่รถมอเตอร์ไซค์แหกโค้ง ชนกับเสาไฟฟ้าข้างทางน่ะสิ กูบอกมันแล้วว่ามึงเมาอย่าขี่รถเลยแต่มันก็ไม่ยอมฟัง ผมก็ได้แต่บอกเพื่อนไป มันคงจะถึงคราวตายของมันแหละเพื่อนใครก็ห้ามไม่ได้หรอก น้ำตาของผมมันไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว สงสารเพื่อน ก่อนที่จะถามเจ้าโหน่งว่า งานศพจัดขึ้นที่ไหนอะไรยังไงเพื่อนก็บอกมา ตอนนั้นมันเช้าพอดี ผมก็ได้โทรไปหาเพื่อนสนิทคนอื่นๆว่ามีใครรู้ข่าวว่าเจ้าสอนมันตายแล้วหรือยัง แต่ปรากฏว่าผมนี่แหละครับที่รู้เรื่องช้ากว่าใครเพื่อน เจ้าหนงมันโทรหาผมตั้งหลายสายแต่ผมไม่ได้รับมันสักที เพราะยังอยู่ในฝันนั่นเอง พอถึงเวลาที่ได้นัดกันกับเพื่อนๆไว้ ผมก็รีบขี่รถไปที่วัดที่จัดงานศพของเจ้าสอนมันทันที ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลเท่าใดนักประมาณยี่สิบกว่ากิโลเมตรได้ เพราะบ้านของมัน อยู่คนละอำเภอกับบ้านของผม พอไปถึงวัด เพื่อนๆคนอื่นๆก็ทยอยพากันมาจนครบแก๊ง ส่วนเพื่อนคนอื่นๆที่เรียนด้วยกันแต่ไม่ได้สนิทอะไรกันมาก ใครที่รู้ข่าวก็มาร่วมงานศพของมันด้วยเหมือนกัน งานศพแบบนี้ พอหันไปทางไหนก็มีแต่คราบน้ำตา ยิ่งเพื่อนมาเสียชีวิตแบบไม่ได้ตั้งตัวแบบนี้อีก พ่อแม่ของมันนี่เป็นลมแล้วเป็นลมอีก เห็นแล้วก็น่าสงสาร ยิ่งมีลูกชายแค่คนเดียว งานสวดศพคืนแรกนั้น เหตุการณ์ก็ปกติทุกอย่างไม่มีอะไร หลังจากที่กินข้าวกันเสร็จเรียบร้อย ตอนนั้นพวกผมยังไม่ได้กลับบ้าน กะว่าจะยังไงดี จะอยู่นอนเป็นเพื่อนเฝ้าศพเจ้าสอนมันหรือเปล่า ในระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่นั้น เจ้าโหน่งมันขี่รถมาจากไหนก็ไม่รู้ แต่ได้เครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาเยอะเลย ผมกะว่าคืนนี้ไม่ต้องกลับไปนอนบ้านกันมั้ง พวกผมสี่คนก็นั่งกินกันไปคุยกันไป มีเพื่อนผู้หญิงที่เรียนด้วยกันมานั่งร่วมกันด้วยสองสามคน พอกินเข้าไปแก้วแรก ผมกลับรู้สึกคิดถึงเจ้าสอนมันมาก เพราะมันชอบกินเบียร์เป็นชีวิตจิตใจ กินแทบจะทุกวันก็ว่าได้ ผมเลยคิดว่าเจ้าสอน มันอาจจะอยากกินกับพวกผม ก็เลยบอกให้เจ้าหนงนารินเบียร์มาให้แก้วหนึ่ง จะเอาไปให้เจ้าสอนมันกลัวมันจะเปรี้ยวปาก พอได้เบียร์มา ผมก็เดินไปที่ตั้งโลงศพของเพื่อนทันที เจ้าหนงมันก็เดินตามผมมาด้วย คือว่าตอนนั้น พวกผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าจะกลัวเพื่อนเลยสักนิดเดียว ถึงแม้ว่ามันจะเป็นผีตายโหงก็ตาม เดินไปถึงก็เอาแก้วเบียร์วางไว้หน้าโลงศพ ก่อนที่จะเดินไปจุดธูปกับเจ้าหนงบอกเพื่อนว่า เพื่อน พวกกูเอาเบียร์มาฝากมึงแก้วหนึ่งมากินนะโว้ย ถ้าไม่พอไปนั่งกินกับพวกกูก็ได้ แต่อย่าช้านะ เจ้าหนงมันคอทองแดง กินเบียร์ยังกับกินน้ำ พอปักธูปเสร็จ ก็เดินไปเคาะโลงศพของเพื่อนสามครั้ง เพื่อเป็นการเรียกมัน แต่พอผมเคาะเสร็จ มันก็มีเสียงเคาะโลงศพตอบกลับมาหนึ่งครั้ง ขนบนตัวของผมนี่ลุกขึ้นมาทั้งตัว เจ้าหนงมันเดินมาจับตัวผม จนเผลอสะดุ้งขึ้นมา เพราะเรายังตกใจกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นอยู่ มันถามว่าเองเคาะโลงศพเล่นอะไรวะ ผมก็บอกมันไป โบราณเขาพาทำ ถ้าเอาอาหารมาไหว้คนตายให้เคาะโลงศพเรียกสามครั้ง เจ้าหนงมันก็เลยเอาบ้าง เดินไปเคาะโลงศพเรียกด้วย มันเคาะไปอย่างดังสามครั้ง ก่อนที่จะมีเสียงเคาะกลับคืนมาสามครั้งเหมือนกัน พวกผมสองคนถึงกับมองหน้ากัน เจ้าสอนมันเล่นพวกผมแล้ว ทันใดนั้นเอง ไฟหน้าโลงศพก็ดับพรึบลง เจ้าหนงมันถึงกับกระโดดเข้ามาหาผม จนผมต้องพูดในใจออกไป เจ้าสอน เอ็งแกล้งพวกข้าใช่ไหม ถ้าใช่เองจริงๆ ก็ทำให้ไฟมันติดขึ้นมาเองสิ ข้าถึงจะเชื่อ พอพูดจบเท่านั้นแล้วครับ ผีเพื่อนมันก็สนองผมทันที ไฟประดับหน้าโลงศพสว่างพรึบขึ้นมา จนผมต้องรีบเดินกลับไปหาเพื่อนๆ ที่กำลังยกแก้วเบียร์ดื่มกันอย่างเมามัน จนเจ้าหนงมันต้องรีบวิ่งตามก้นผมมาติดๆ ทุกคนพากันพูดถึงการตายของเพื่อน ทำไมมันถึงได้อายุสั้น ขี่รถไปแหกโค้งตรงนั้นได้ มันก็คงจะเป็นคราวตายของเพื่อนจริงๆนั่นแหละ เคยเตือนมันแล้วว่าอย่าขี่รถเลยมันก็ไม่ยอมฟัง ดึงดันที่จะไปให้ได้ มันพูดเอาไว้ก่อนที่จะขี่รถออกไปว่า เขารอกูอยู่กูต้องไปแล้ว เพื่อนที่อยู่กับมันในตอนนั้นก็พากันงง ใครรอมันวะ มันไปมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่กัน จนพอได้รู้ว่ามันแหกโค้งลงข้างทางเสียชีวิตนั่นแหละ ถึงได้พากันเข้าใจ อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเก่าของมันมาเอาชีวิตก็ได้ ถึงได้พูดออกมาแบบนั้น พวกผมนั่งกินกันไปสักพัก อยู่ๆเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่ง มันก็ก้มหน้าร้องไห้ออกมา พวกผมก็ถามกันใหญ่ว่าเป็นอะไร ใครพูดทำร้ายจิตใจเพื่อนหรือเปล่า ทุกคนก็งง ไม่ได้มีใครพูดอะไรนี่ ก่อนที่เพื่อนผู้หญิงคนนั้นจะลุกขึ้นเดินออกไปจากกลุ่มพวกผม เพื่อนผู้หญิงที่มานั่งกินด้วยกันก็รีบเดินตามไป จากนั้นก็ไม่พากันกลับมาอีกเลย สงสัยคงจะพากันกลับบ้านแล้วมั้ง ส่วนพวกผมก็ยังพากันนั่งดื่มต่อไป จนผมรู้สึกว่าตัวเองหนักๆไหลยังไงก็ไม่รู้ จู่ๆเจ้านงที่นั่งอยู่ข้างๆมันก็ผงะหงายหลังลง ผมก็ตกใจว่ามันเป็นอะไรนอกเบียร์หรือเปล่าเนี่ย แต่เพื่อนมันกลับลุกขึ้นมานั่ง ด้วยอาการเลอะๆลาๆแปลกๆมันก็ยี่ตาดูผมก่อนที่จะบอกว่า ข้าเมาเบียร์ว่ะเพื่อนพวกเรากลับไปนอนบ้านกันเถอะ พวกผมดูนาฬิกา ตอนนั้นมันก็ห้าทุ่มกว่าๆแล้ว ก็เลยพากันจะกลับบ้าน ก่อนที่จะเดินออกมาจากศาลา เจ้านงมันก็พูดออกมาว่า ไอ้สอน เอ็งไม่ต้องตามพวกข้ามานะเว้ย อยู่ที่นี่แหละเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกข้ามาใหม่ ผมก็ได้แต่สงสัย ไอ้นี่มันมาแปลกเว้ย เกิดอะไรขึ้นกับมันกันแน่ ตอนที่เดินไปถึงมอเตอร์ไซค์ อาการปวดไหล่ของผมได้หายไปแล้ว เจ้าหน่งมันเดินมากระซิบบอกผม กูขอไปนอนบ้านมึงนะเพื่อน ผมไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอะไรเจออะไรมา จนกระทั่งพากันขี่รถไปถึงบ้านผมนุ่นแหละ พอเดินเข้าบ้านได้ เจ้าหน่งมันก็พูดขึ้นมาเลยว่า เอ็งรู้ไหมตอนที่นั่งกินเบียร์นะ ก่อนที่ข้าจะชวนพวกเอ็งกลับ เจ้าสอนมันมานั่งขี่คอของเอ็งอยู่ ข้าถึงได้ตกใจจนผงะหงายหลังไง จนต้องขยี้ตาดูแล้วดูอีกมันถึงได้หายไป เพื่อนมันพูดมาแบบนั้น ผมก็ถึงกับร้องเฮ้ยออกมาอย่างดัง เอ็งพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยอำข้าหรือเปล่า พูดเป็นเล่นผีเพื่อนมันจะมาขี่คอข้าทำไม แต่เจ้านงมันก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเห็นจริงๆอาการข้าออกซะขนาดนั้น จนต้องขอมานอนด้วยแบบนี้จะหลอกเองไปเพื่ออะไร พรุ่งนี้เราถามเพื่อนผู้หญิงดูว่า พวกเขาเจออะไรถึงได้มีอาการแบบนั้น คืนนั้นผมกับโจนงนอนเตียงเดียวกันจนถึงเช้า พวกผมตื่นขึ้นมาแปดโมง เพื่อนมันโทรมาถามว่าจะไปวัดตอนไหน ผมก็บอกพวกมันไปวัดเที่ยง ส่วนโจนงนั้นมันก็ขอตัวกลับบ้านไปเปลี่ยนชุดก่อน พอถึงเวลา ก็พากันไปที่วัดเพื่อช่วยงานศพของเพื่อนในวันที่สอง พอได้เห็นหน้าเพื่อนผู้หญิง เจ้าหนงมันก็รีบถามขึ้นมาเลย เมื่อคืนเจอผีเจ้าสอนมันใช่ไหม เพื่อนผู้หญิงคนนั้นก็พยักหน้าก่อนที่เธอจะพูดออกมา นั่งกินเบียร์กันอยู่ดีๆอยู่ๆก็เห็นเจ้าสอน มันมานั่งแทรกกลางระหว่างผมกับเจ้าหนง ตอนแรกก็คิดว่าตัวเองตาลาย ลองหลับตาและมองดูใหม่ แต่พอลืมตาขึ้นมามันกลับยิ่งหนักกว่าเดิม ผีเจ้าสอนมันยังยิ้มหวานๆให้อีกต่างหาก เพื่อนมันก็เลยร้องไห้ออกมาพูดไม่ออก ก่อนที่จะกลับบ้านเลยนั่นแหละ เพื่อนๆแต่ละคนได้เจอกันไปคนละกลุ่มสองกลุ่ม ส่วนผมก็ได้สัมผัสตอนที่มันข้อลงตอบนั่นแหละครับ เพราะผมไม่เปิดโอกาสให้เจ้าสอน มันมีโอกาสได้มาหลอกผมนั่นสิ ผมกับเจ้าโหน่งนั้นแทบจะตัวติดกันตลอดเวลา ไม่ใช่อะไรหรอกครับกลัวผีเพื่อนจะออกมาให้เห็นนะสิ จนเพื่อนๆคนอื่นมันพากันแซว ไปนอนด้วยกันมาคืนเดียวติดกันยิ่งกว่าตังเม ส่วนคืนที่สองนั้น มันไม่ได้มีอะไรผิดปกติอีก พอสวดอภิธรรมศพเสร็จ พวกผมก็พากันกลับบ้านเลยไม่กินกันอีกแล้วเบียร์ กลัวเจ้าสอนมันจะเสนอหน้าสลอนมากินด้วยอีก ซึ่งมันอาจจะเป็นเพราะพวกผม จุดธูปเรียกมันมากินด้วยก็ได้ จะไปโทษวิญญาณของเพื่อนมันก็ไม่ถูก คืนที่สองนั้น เจ้าหน่งมันก็ยังขอมานอนกับผมอีกคืนเพราะมันยังกลัวไม่หาย ส่วนวันที่สามที่เป็นวันฌาปนกิจศพของเจ้าสอน เพื่อนๆทุกคนก็ไปร่วมงาน ได้เห็นศพของเพื่อนก่อนเอาเข้าเตาเผา น้ำตามันก็ไหลออกมาอย่างกลั้นไม่ได้ สภาพศพของมันดูแทบไม่ได้ ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดีไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากเสร็จจากงานศพของเพื่อน เมื่อมีโอกาส ผมก็ไปทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้าสอนมันไปอยู่ตลอด หวังว่าเพื่อนจะได้ไปสู่สุคติ ถึงแม้ว่าเรื่องนี้จะผ่านมาหลายปีแล้วก็ตาม ผมกับเจ้านงก็ไม่เคยลืมเพื่อนคนนี้เลย ยังคงทำบุญให้มันอยู่ตลอด และพวกผมก็ไม่เคยได้เห็นหรือว่าได้เจอเจ้าสอนมันอีกเลย นี่ก็คือประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตของผมกับเจ้านงเพื่อนรัก ที่มันได้เห็นผีเพื่อนจะจ่าจังๆ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด